โอเคครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในแบบของ Anime Last Stand นะครับผมแบบนี้เป็นแบบคล้ายๆกับ All Star นะครับแล้วก็ Anime Adventure นะฮะซึ่งนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าแบบนี้เนี่ยผมก็ได้แอบเล่นนะครับแล้วก็แอบสุ่มตัวก็เห็นไหมตัวที่ผมมีก็จะมีแบบพวกนี้นะครับจริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมลบตัวไปนะครับแล้วก็ได้ทำการลองเล่นไปแล้วหนึ่งด่านนะครับแบบนี้นะครับถามว่าสนุกไหมนะครับแล้วแต่คนจะคิดนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่ map นี้มีนะครับก็คือ map มันโคตรสวยนะอันนี้ผมปรับกราฟิกตันนะครับมันเลยสวยแต่ข้อเสียของแบบสวยนะครับคือโทรศัพท์กากๆมัน lag ครับโทรศัพท์ผมนี่คือเล่นไม่ได้เลยมัน lag นะครับผมโอเคนะครับวันนี้นะครับผมจะไปเล่น story ครับสักหนึ่งด่านนะครับซึ่งไอ้มันมีแบบหนึ่งผมเล่นไปแล้วนะครับคือ act หนึ่งใช่ไหมแต่ผมจะมาเล่น act สองครับนี่สู้กับอิทาจินะครับผมโอเคไปเราไปเข้ากันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้อันนี้เป็นตัวเกมเนาะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าผมได้เล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับเราผมจะวางลูเกียนะลูเกียเนี่ยเพื่อนผมบอกให้ผมสุ่มมานะครับบอกว่ามันตัวมันดีนะครับซึ่งผมคิดว่าดีมันดีนะครับมันดีจริงมันดีตามที่มันบอกเลยนะครับจะวาง ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะครับผมไม่เคยดู7บาทนะครับมันชื่อเอ็กคานอหรือเปล่าใช่ปะ ผมไม่เคยดู7บาทแบบผมไม่รู้ชื่อตัวมันนะครับตอนนี้นะครับก็ทำการปล่อยให้ลูเกียเดี๋ยวผมจะทำการอัพตัวเงินก่อนนะครับเพราะว่าผมคิดว่าลูเกียน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับสำหรับผมผมคิดว่าหน้าต่าง UI ค่อนข้างสวยเลยนะแต่เมื่อก่อนที่ผมติด All Star นะครับเลยอาจจะยังไม่ชินเกี่ยวกับหน้า UI เท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับผมจะเริ่มวางอิจิโกะแล้วกันนะครับผมเพิ่งสุ่มได้โอเคนะครับเราจะอัพตัวเงินกัน ตอนนี้ก็ปล่อยชิวๆก่อนนะเพราะว่าตัวเรายังพอสู้ไหวในช่วงต้นเกมนะครับโอเคผมจะวางไอตัวนี้เนี่ยซึ่งผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับเพราะผมไม่เคยดูดราก้อนบอลนะครับโอเคนะครับ เราทำการอัพตัวเงินนะครับ ผมยังมีความรู้ของ All Star มาบ้างนะครับเลยแบบพอเข้าใจนะครับใน mechanic ของ เกมนี้นะครับผมคิดว่า2ตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วนะผมว่าแค่3ตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับหรือเปล่าด่านแรกก็พอครับของนารูโตะที่ผมไม่รู้นะครับว่าด่าน2มันจะไหวหรือเปล่าแต่ช่วงนี้ก็อัพเงินไปกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับมอนไม่มาโคตรเยอะเลยผมจะวางลูเกียตรงนี้นะ มันวางได้หรือเปล่า มันแดงๆวางไม่ได้หรอ วางลูเกียไม่ได้อะงั้นผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะ วางไม่ได้หรอทำไมวางไม่ได้อะ ทำไมวางตรงมุมไม่ได้อะ จริงๆมันควรจะวางตรงนี้ได้นะแต่มันวางไม่ได้เฉยโอเคนะครับผมคิดว่ามันเริ่มจะไม่ไหวแล้วผมต้องอัพลูเกียข้างหลังละ น่าจะพอไหวอยู่หรือเปล่า ตอนนี้คือรู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ ทีนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องอัพมาแล้วนะครับลูเกีย กดไม่ติด the fuck ผมไม่รู้นะว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับจาก ที่ดูเลือดของมันแต่ละตัวเนี้ย คิดว่ายากอยู่ โอเคอัพตัวน้ำเงินกันอันนี้ดูแล้วคิดว่าไม่น่าไหว โอเคเราอัพ ไอตัวนี้ดีกว่านะครับคือผมไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ มันไม่ตายนะครับซึ่งมันเหลือแค่ลูเกียด้านหลังเนี่ยที่ damage แค่200แล้วเลือดมันเหลือเท่าไหร่ เลือดมันเหลือเอ้ยเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวหรือเปล่าวะเอ้ยไหวไหวไหวเนี่ยข้างเดียวก็ตายแล้ว เออนะครับตายแล้วโอเค โอเคนะครับโอเคอัพไป2ขั้นละ โอเคโอเค เดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าผมน่าจะอัพลูเกียต่อนะ โอเคนี่เริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแล้ว
1 hour later.
ซึ่งทำไมผมอยากรู้จังว่าทำไมมันวางไม่ต้นไม่ได้วะ บางจุดผมคิดว่ามันควรจะวางได้แต่ทำไมมันวางไม่ได้ ผมคิดว่าผมจะวางอิจิโกะเพิ่มนะ ซึ่งมันวางไม่ได้อะทำไมมันเคนะครับตอนนี้เว็บ15แล้วนะครับเราจะขายตัวน้ำเงินแล้วก็ขายลูเกียกากๆข้างหลังนี่ด้วย คือตอนที่บอสมายัง ผมอยากเห็นบอสอิตาชิ อุ้ยไหวไหวไหวทีแรกผมก็จะวางไอ้ตัวนี้อีกตัวนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรโอเค บอสมันมายัง นี่ไงบอสเนี่ยอิตาจิ ผมคิดว่าแบบนี้ค่อนข้างดีไซน์ตัวละครมาค่อนข้างเหมือนนะคือผมไม่เห็นหน้าผมขอปิดก่อน โอเคปิดไอ้นี่ด้วย เออไม่ต้องปิดก็ได้ เออ ปิด damage ด้วย เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเหมือนเลยนะ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะแบบลิขสิทธิ์นะครับชิบหายแล้วนะครับลูเกียตีไม่โดน โอเคครับกูจะขายคิวตัวนี้ทิ้งนะครับรู้สึก อิจิโกะกูหมดประโยชน์แล้วนะครับ เฮ้ย เข้าบ้านกูแล้ว ชิบหายละไม่มีเงิน ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่นะไหวอยู่ไหวอยู่เกือบแพ้เหมือนกันเนี่ยขนาด2เกือบแพ้เลย โอเคโอ้ยได้อยู่นะครับเรายังไม่แพ้นะแต่ก็เกือบแพ้นะ ตัวนะครับผมคิดว่าผมก็น่าจะหา unit ที่ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ย unit ที่ผมใช้นะครับมีแต่ระดับ epic นะครับกับ rare เนาะผมคิดว่าผมควรที่จะไปหาระดับ legendary ขึ้นไปนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมีแค่นี้แหละครับเพราะว่าเป็นการกลับมานะครับในการทำ YouTube เนาะ